สวัสดีครับน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวครูก๊อบจะมาสอนหัวข้อสั้นๆของตรีโกณมิตินะครับ พอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงเปิดเทอมอะ หลายๆคนเริ่มจะงงกับตรีโกณแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อนี้กันนิดนึงนะ ก็คือเรื่องของการหาตำแหน่งจุดปลายส่วนโค้งนะครับน้องๆทุกคนจะต้องเจอหัวข้อนี้นะทีนี้มันมี 2 ประเด็นนะครับ การหาจุดปลายส่วนโค้งประเด็นที่ 1 คือหาว่ามันตกอยู่ควอดแรนต์ที่เท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ที่เราเจอกัน ประเด็นที่ 2 ก็คือว่าหาว่ามันหมุนไปกี่รอบ นะครับ มันจะมี 2 ประเด็นนี้นะสำคัญสำคัญอ่ะอันแรกเดี๋ยวครูก๊อบจะสอนหาวิธีว่าดูยังไงว่ามันตกควอดแรนต์1 2 3 4โอเคไหมฮะ เอกสารนี่ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดได้ แต่มันมีนิดเดียวเองนะ มันมีแค่ 2 หน้าหัวข้อสั้นๆ เรามาดูนิดนึงนะครับ การหาตำแหน่งจุดปลายส่วนโค้งเนี่ยน้องๆต้องเข้าใจสัญลักษณ์นะ โจทย์เขาจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ P แล้วก็วงเล็บเซตาอันนี้มันไม่เกี่ยวกับ sin cos นะครับ ไม่เกี่ยวกับ sin cos นะ มันจะเกี่ยวกับว่าส่วนโค้งนี้หมุนไปแค่ไหน ตกรอบ เมื่อนับหมดแล้วอะมันไปตกอยู่ควอดแรนต์ที่เท่าไหร่ หรือจตุภาคที่เท่าไหร่นะครับอ่ะ ก่อนอื่นนะ ใจเย็นๆเนาะกำหนดให้นะครับ P วงเล็บเซตาเนี่ยเป็นจุดปลายส่วนโค้งของวงกลม 1 หน่วยนะครับ เช่นอันนี้เป็นวงกลม 1 หน่วยใช่ไหม ก็ให้เราเริ่มนับจากทางขวา แล้วก็วนซ้ายไป วนซ้ายไปมุมเป็นบวกนะครับ วนไปกี่รอบไม่รู้แหละนะครับ วนไป แล้วสุดท้ายไปตกอยู่ตรงไหน เขาก็บอกว่าเซตาคือความยาวนะครับ หน่วยมันจะเป็นเรเดียนเนาะ อันนั้นไม่ต้องสนใจนะฮะ ทีนี้วิธีการดูนะ ถ้าโจทย์เขากำหนดเป็น P แล้วก็วงเล็บตัวเลขมา น้องๆดูอย่างนี้นะครับ หลักการที่ 1 หลักการที่ 1 ให้เราดูอย่างนี้ว่า สิ่งที่เขาให้มาอยู่ในรูปของ 2n พายหรือเปล่านะเซตาที่เขาให้มาอยู่ในรูป 2n พายหรือเปล่า น้องๆจะรู้ได้ไงว่า 2n พายมันคืออะไร ง่ายๆนะครับ 2n พายคือเลขคู่ จำไว้นะ ให้ดูก่อนว่าไอ้ตรงหน้าพายเนี่ยมันเป็นเลขคู่หรือเปล่า เลขคู่คือยังไง2พาย4พาย8พายเข้าใจปะพวกนี้เป็นเลขคู่ ถ้าเมื่อไหร่เขาให้มาเป็นเลขคู่จำไว้เลยนะครับ ส่วนโค้งที่มันเป็นเลขคู่พายมันจะตกฝั่งขวาเสมอ เช่น2พายก็จะอยู่ตรงนี้ เพราะว่า 1 รอบมันคือ2พายใช่ไหม ไปอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น4พายถูกไหมไปอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น6พายรอบละ2พายนะครับ น้องๆก็นับไปนะรอบละ2พายดังนั้นมันจึงอยู่ในรูปของ2คูณ n คูณพาย n ก็คือจำนวนรอบนั่นเอง ถูกไหมถ้าหมุนไป1รอบก็แทน n เป็น1มันก็จะได้2พาย ถูกไหมฮะ ถ้า2รอบก็4พายก็คือ n เป็น2ถ้า3รอบเนี่ย n เป็น3รอบเนี่ยมันก็จะเป็น6พายคือไม่ว่าจะเป็น2พาย4พาย6พาย ตกฝั่งขวาครับนี่ครับครูก๊อบเขียนไว้อย่างนี้นะตกฝั่งขวา เข้าใจไหม2พาย4พาย6พายคู่ของพายตกฝั่งขวาก็คือจะมีพิกัดเป็น x 1 y 0ทันไหมครับ หลักการที่1ง่ายๆนะเป็นเลขคู่ตกฝั่งขวา ลูกเลขคู่นี้ต้องมีพายด้วยนะ2พาย4พาย6พายนะครับอ่ะครูก๊อบยกตัวอย่างไว้ตรงนี้แหละเห็นไหมเนี่ยถ้ามันเป็นเลขคู่เช่น6พายเซตาเป็น6พายตกฝั่งขวาครับ10พายตกฝั่งขวาครับลบ30พายเป็นเลขคู่ไหม เป็นนะครับจะลบหรือจะบวกได้หมดเลยนะครับอ่ะ p นะสมมุติ p นะ2,566พาย อ่ะฝั่งขวาไหม ฝั่งขวานะครับตัวนี้ตกฝั่งขวาพิกัดเป็น x 1 y 0เข้าใจไหม เป็นเลขคู่ ผ่านไหมครับ มี3หลักการนะมี3หลักการนี่หลักการที่1นะ ถ้ามันเป็นเลขคู่ ให้มาร์กไว้เลยว่าข้อนี้ตอบฝั่งขวาจุดปลายส่วนโค้งจะหมุนไปกี่ล้านรอบไม่รู้อะ ตกฝั่งขวาแน่นอนครับ ต่อมา หลักการที่2นะครับน้องๆเดานะถ้าเป็นเลขคู่ตกฝั่งขวา ถ้าเป็นเลขคี่ เป็นไงนี่ครับ n เป็นจำนวนเต็มคี่บวกหรือคี่ลบก็ได้ ถ้ามันเป็น1พาย3พาย5พายอย่างนี้นะตกฝั่งซ้ายจำนะครับนี่นะฮะ ถ้าเป็นเลขคี่ตกฝั่งซ้ายเสมอ แค่นี้เลยเลขคู่ตกฝั่งขวา เลขคี่ตกฝั่งซ้ายเช่นอะไร1พายเห็นไหม3พาย327พายก็ตกฝั่งซ้ายลบ9พายเป็นเลขคี่ป่ะ เป็นก็ตกฝั่งซ้ายจำไว้เลยนะเลขคู่ตกฝั่งขวาเลขคี่ตกฝั่งซ้ายจำหลักการอันนี้ให้แม่นๆก่อนนะครับเนี่ย129เนี่ยจะบวกจะลบก็ตกฝั่งซ้ายหมด ถ้าน้องๆรู้ว่ามันตกฝั่งซ้ายฝั่งขวา มันสามารถนับต่อไปในมุมเศษอีกนิดนึงง่ายง่ายมากเลย เข้าใจไหมครับอ่ะหลักการที่1หลักการที่2ง่ายๆเลขคู่ตกฝั่งขวาเลขคี่ตกฝั่งซ้ายจบนะ2หลักการ มาดูหลักการสุดท้าย หลักการสุดท้ายคือจำนวนคละนะครับ มันเป็นจำนวนคละนี่ มันจะอยู่ในรูปของเศษส่วนแล้วก็มีตัวพาย อันนี้น้องๆเจอเยอะที่สุดเลย เจอเยอะที่สุดเลย เช่นอะไรรู้ไหมอ่ะ p นะครับ 17 พายส่วน 3 ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ p 17 พายส่วน 3 นะฮะ อ่ะ ฟังนะ ถ้าเมื่อไหร่น้องๆเจอจำนวนคละแบบนี้ เอา 17 พายส่วน 3 มาคิด คิดยังไง หารเลย หารด้วย 3 หารได้ไหมม.5 ต้องหารได้นะ เอา 3 ไปหาร 17 ได้กี่ครั้ง 3 5 15 เหลือเศษเท่าไหร่ เศษ 2 เศษ 2 ก็ทดไป 3 ก็หารค้างไว้ เข้าใจป่ะ ได้ 5 พายบวก 2 พายส่วน 3 เข้าใจไหมครับ 5 พายบวก 2 พายส่วน 3 ถ้าได้อย่างนี้แล้วทำยังไง ให้ใช้หลักการข้อที่ 1 ที่ 2 คืออะไรเลขคู่เลขคี่ 5 พายเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เลขคี่ เลขคี่ตกฝั่งซ้าย อ่ะ ดูนะ เลขคี่ตกฝั่งซ้ายก่อน ถูกปะมันจะ 5 พาย 7 พาย 11 พาย ตกฝั่งซ้ายไว้ก่อน แล้วบวก 2 พายส่วน 3 ครับ น้องๆ น้องๆ ก็บวกลงไป สุดท้ายไปตก quadrant 4 เห็นไหม2 พายส่วน 3 มันเกินครึ่ง เกินครึ่งของครึ่ง ก็ไปตก quadrant 4 อันนี้เดี๋ยวครูก๊อบทำตัวอย่างให้ดู สรุปนะ อีกทีหนึ่งนะ จบแล้ว 3 หลักการจำให้ขึ้นใจ 1. ถ้าส่วนโค้งนั้นเป็นเลขคู่จะตกฝั่งขวาเสมอ โอเคไหมเลขคู่ตกฝั่งขวานะ นี่นะครับ 2. ถ้ามันเป็นเลขคี่นะ ตรงเนี้ยเป็นเลขคี่เนี่ยนะครับ มันจะตกฝั่งซ้ายเสมอ 3. ถ้ามันเป็นเศษส่วนให้ทำเป็นจำนวนคละ แล้วใช้หลักการข้อ 1 ข้อ 2 แยกก่อน แยกว่าซ้ายหรือขวาแล้วนับเศษอีกนิดเดียว เก็ตไหมนะครับ หลักการมีแค่นี้เลย เลขคู่ตกขวาเลขคี่ตกซ้ายจำนวนคละให้แบ่งก่อน แล้วดูว่าซ้ายหรือขวาแล้วนับต่อไปนิดนึง หลักการครูก๊อบใช้แบบนี้มาตลอด ไม่ช้านะครับน้องๆ บางคนบอกโอ้มันจะช้าไปไหมมันนู่นมันไม่ช้านะครับทำให้คล่องจะไม่ช้านะอะไรที่มันลัดมันเร็วแต่เราไม่ถนัดนั่นแหละช้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันอ่ะครูก๊อบให้ตัวอย่างนี้กำหนดให้ p เซตาเนี่ยเป็นจุดปลายส่วนโค้งบนวงกลม1หน่วยนะที่ยาวเซตาเหมือนเมื่อกี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิ ว่าข้อไหนเป็นยังไง 6 ข้อนะครับน้องๆ 6 ข้อ ข้อ 1 เห็นปุ๊บเป็นไง ตอบได้เลย แต่ครูก๊อบเอาละเอียดนะครูก๊อบเอารอบด้วย 8 พายเนี่ยมันจะตกฝั่งไหน ฝั่งขวาใช่ไหม8 พายจริงๆแล้วมันคือ2คูณ4พายน้องๆเอา2ไปหารนะ เอา2ไปหารมันจะได้เท่านี้ คือมันเป็นเลขคู่ มันเป็นเลขคู่เนี่ยมันตกฝั่งขวาแน่นอน นะน่าเกลียดเชียว มันตกฝั่งขวาแน่นอนนะครับ เลขคู่ แต่ทีนี้เนี่ยถามว่ากี่รอบ ถามว่ากี่รอบ ถ้าเราสามารถเขียนอยู่ในรูป 2n พายได้ มันจะตอบได้เลยว่า 4 รอบ นะครับ ตกฝั่งขวาอันนี้ 4 รอบยังไงครับ มาดูกัน ฝั่งขวาเริ่มตรงนี้เริ่มที่0นะ เริ่มที่ 0 เมื่อนับไป 1 รอบ มันจะเป็น2พายถูกปะ เมื่อนับไปอีก 1 รอบก็จะเป็น4พายถูกไหม เมื่อนับไปอีก 1 รอบก็จะเป็น6พาย แล้วก็นับไปรอบสุดท้ายก็จะเป็น8พายนะ1 2 3 4 เห็นไหมมันคือ 4 รอบ 4 รอบมาจากไหน มาจากการที่เราเขียนเลข 8 ให้เป็น 2 คูณอะไร ก็นั่นแหละจำนวนรอบ จบ นะครับ ข้อ 1 ตกฝั่งขวา 4 รอบ เข้าใจไหม มาดูข้อ 2 สิ 11 พาย ถ้าครูก๊อบถามฝั่งอย่างเดียวตอบได้เลยไหม P ของ 11 พาย 11 พายตกฝั่ง ซ้าย ฝั่งซ้ายพิกัดเป็นอะไร จำได้ไหม ฝั่งซ้ายพิกัดเป็น x ลบ 1 y 0 แต่ถ้าครูก๊อบถามจำนวนรอบด้วยล่ะ จำนวนรอบทำยังไง 11 พายนะครับน้องๆ มันไม่เต็มรอบ ให้น้องๆแยกมาเป็น 10 พายบวก 1 พายถูกไหม1 พายมันคือเศษครึ่งรอบเอง ดังนั้น 10 พายมันเขียนได้เป็น2คูณ5แปลว่าข้อนี้หมุนไปเท่าไหร่ หมุนไป 5 รอบ จบนะ หมุนไป 5 รอบ แต่บวกอีกครึ่งรอบ นะ หมุนไป 5 รอบแล้วบวกอีก 1 พายมันก็เลยไปตกฝั่งซ้าย เข้าใจป่ะ 5 รอบตกฝั่งขวา5 รอบตกฝั่งขวาก่อนแล้วหมุนไปอีกครึ่งรอบก็เลยไปตกฝั่งซ้ายครับ ไม่เข้าใจถามได้นะครับ คอมเมนต์ถามได้นะ มาดูข้อจัดโหดๆมั่งข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 จัดโหดๆมาเลย 920 พายส่วน 15 ถามว่าคำถามคือตก quadrant ไหน นะครับ บางทีมันไม่ลงพิกัดนะ มันลง quadrant ลอยๆ แล้วก็ถามว่ากี่รอบ เริ่มนะครับ 920 เนี่ย มันตัดทอนกับ 15 ได้ไหม มา 920 หาร 15 เอาอะไรหารได้ไหมเอาเลข 5 5 3 15 เอาเลข 5 หารข้างบนนะ 5 1 5 เหลือเศษ 4 เป็น 42 5 ไม่ใช่ 5 5 หาร 42 5 8 40 เหลือเศษ 2 แล้วก็ 5 5 4 20 โอเค นี่ตัดทอนเฉยๆนะยังไม่ได้คิดรอบ ทีนี้เราจะหารเป็นจำนวนคละแล้วนะครับ3เอาไปหาร 18 ได้ 6 ครั้ง 3 เอาไปหาร 4 ได้ 1 ครั้ง เหลือเศษ1ส่วน3เพราะฉะนั้น 920 พายนะเนี่ยถ้าใส่ตัวพายลงไปมันจะกลายเป็น 61 พายบวกกับพายส่วน 3 พอมันเป็น 61 พายน้องๆก็ดูตรงนี้ก่อน 61 พายตกฝั่งไหน 61 พายตกฝั่งซ้ายใช่ไหมเลขคี่อ่ะ เนาะหมุนไปกี่รอบไม่รู้แต่ไปตกฝั่งซ้าย ทีนี้มันบวกอีกเท่าไหร่ครับพายส่วน3พายส่วน3มันก็คือ60มันก็จะตกควอดแรนต์ที่3คือตรงนี้ นะฮะมันหมุนออกไปนิดหนึ่งประมาณนี้ถูกต้องไหมครูก๊อบคิดเลขใหม่นะอีกรอบหนึ่งนะ3 6 18นะครับแล้วก็3 1 3เหลือเศษ1นะครับก็คือเลขนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าอะไรข้อนี้ตอบว่าหมุนไป นะครับหมุนไปกี่รอบครับอ๋อยังไม่ได้หาจำนวนรอบจำนวนรอบให้ดูตรงเต็มพายนี่มันคือ60บวก1ถูกไหม60มันก็คือ2คูณ30ถูกไหมฮะ อันนี้คือ30รอบนะครับหมุนไป30รอบ นะฮะแล้วก็บวกอีกพายแล้วก็บวกอีกพายส่วน3มันก็เลยบวกพายไปตกฝั่งซ้ายแล้วก็บวกพายส่วน3ตกควอดแรนต์ที่3ดังนั้นน้องๆต้องทำให้เป็นจำนวนคละจำนวนคละคือแบบนี้นะครับแบบนี้เรียกว่าจำนวนคละ ทำให้ได้จำนวนคละแล้วถ้าอยากรู้ว่ากี่รอบเอาจำนวนคละมาแบ่งเป็นเลขคู่ เลขคู่เนี่ยจะเป็นตัวบอกรอบ ถ้าเป็นเลขคี่บอกรอบไม่ได้นะแบ่งให้เป็นเลขคู่ซะแล้วมันจะบอกรอบได้โอเคไหม ถ้าไม่เข้าใจมาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับมาดูข้อ4 77 พายส่วน6อ่ะใครที่เข้าใจแล้วลองหยุดวิดีโอทำเองก่อนไหม นะฮะ77 พายหารด้วย6ลองหารเป็นจำนวนคละ6 1 6เหลือเศษ1 6 2 12เหลือเศษ5มันก็คือ5พายส่วน6นะเป็นแบบนี้ เราก็เขียนเจ้าเลข12ให้เป็น2คูณ6พายก็ได้ นะครับ ก็จะรู้เลยว่าข้อนี้คือ 6 รอบดูตรงไหน ดูตรงนี้ ใช่ไหม 6 รอบแล้วไปตก quadrant ไหนครับอ่ะ 6 รอบฝั่งขวาใช่ไหม12 พายเนี่ยคือฝั่งขวา แล้วบวกอีก5พายส่วน6ก็คือตรงนี้ถูกปะ5พายส่วน6มันเกือบเต็มพายแล้วอะดังนั้นมันจะตกอยู่ใน quadrant ที่2นะครับ อยู่ในตำแหน่ง quadrant ที่2เมื่อกี้ตอบไหมเมื่อกี้ครูก๊อบตอบไหม อันนี้ตก quadrant ที่3ตอบไปแล้ว ข้อ4ตก quadrant ที่2นะครับ ได้ประมาณนี้ คือไอ้ตรงเศษเนี่ยน้องๆก็อย่าประมาทนะ เศษเนี้ยบางทีมันเกิน 90 องศาก็มี มันแค่ไม่ถึง1พาย เพราะฉะนั้นวาดรูปให้ชัดๆครูก๊อบไม่ได้ไปนั่งจำว่าสูตรนี้สูตรนั้นนู่นนี่นั่นไม่อะครูก๊อบจำกายภาพของวงกลม1หน่วย แล้วนับรอบเอา ข้อ 5 ติดลบนะครับ มุมติดลบทำยังไง ลบ4พายส่วน3จริงๆข้อนี้ไม่ต้องทำจำนวนคละก็ได้ อ่ะทำซะหน่อย ลบ4พายส่วน3เอา3ไปหาร มันได้1ครั้งใช่ไหม มันได้1ครั้งนะครับ แล้วก็เหลือเศษ1ถูกไหมฮะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ ถูกปะน้องๆก็ดูว่าตรงนี้มันคือลบ1พายลบ1พายมันก็คืออยู่ทางซ้ายถูกไหมอยู่ทางซ้าย แล้วก็ลบพายส่วน3นะลบ1พายมันคือถอยลงมาอย่างนี้นะ แล้วก็ลบอีกพายส่วน3ก็คือประมาณ60องศา มันจะตกอยู่ quadrant ที่2นะครับ อันนี้มันจะตกอยู่ใน quadrant ที่2แต่ถามว่ากี่รอบ <laughs> กี่รอบคำตอบคือ0รอบ มันไม่รู้เลยว่ากี่รอบเพราะมันหมุนไม่ถึงรอบเข้าใจปะนะฮะ ประมาณนี้นะ อันนี้มันหมุนไม่ถึงรอบอ่ะสุดท้ายข้อที่6นะครับ ข้อที่6 22พายส่วน7อย่าเอาไปตัดเลขนะ <laughs> อ่ะ22พายส่วน7ทำเป็นจำนวนคละ7 3 21เหลือเศษ1ถูกไหมเหลือเศษ1อ่ะอันนี้คือ1พายส่วน7อย่างนี้ถูกไหมฮะ คือเอา7ไปหาร22ได้เท่าไหร่เหลือเศษเท่าไหร่ เอามาเขียน ทีนี้3พายมันคือยังไง3พายมันคือลบ2พายแล้วก็ลบพายถูกปะเขียนให้เป็นเลขคู่ก้อนหนึ่งน้องๆจะรู้เลยว่านี่คือ1รอบ ถูกไหมว่า2คูณ1นะฮะแสดงว่าข้อนี้มันหมุนไป1รอบแบบตามเข็มนะ เครื่องหมายลบมันจะหมุนตามเข็มอย่างนี้1รอบนะครับ แล้วมันก็หมุนไปอีกครึ่งวงคือพาย แล้วมันก็ถอยไปอีกพายส่วน7ก็คือตรงนี้ ตก quadrant ที่2นะครับ โอเคไหมหมุนไป1รอบนิดๆนะตกควอดแรนต์ที่2เพราะว่า ลบพายส่วน7ประมาณนี้เลย อ่ะครูก๊อบอาจจะสอนเร็วๆนะแต่น้องๆลองดูซ้ำๆย้ำๆดูนิดหนึ่งนะครับในคอร์สออนไลน์ครูก๊อบสอนช้ากว่านี้แต่ครูก๊อบพยายามจะสอนให้มันกระชับแต่กระชับยังไงมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหม มันไม่ใช่แบบกระชับแบบเห็นวูบเดียว10วิ get เลยมันไม่ได้ <laughs> นะฮะแล้วก็ต้องฝึกทำด้วย เอาละหลักการที่ครูก๊อบบอกไว้มีอยู่3หลักการนะ1คือถ้ามันเขียนอยู่ในรูป 2n พายได้มันเป็นเลขคู่มันจะตกฝั่งขวา แล้วตัว n ตรงนี้คือจำนวนรอบ จำไว้นะ ตัว n ตรงนี้มันจะบอกจำนวนรอบถ้าน้องๆเขียนเป็นเลขคู่ได้มันถึงจะบอกจำนวนรอบ ถ้ามันมาเป็นเลขคี่ให้แบ่งออกไป1อันและที่เหลือเป็นเลขคู่จะบอกจำนวนรอบได้ หลักการที่1เลขคู่ตกฝั่งขวา หลักการที่2เลขคี่ตกฝั่งซ้ายหลักการที่3เศษเกินให้ทำเป็นจำนวนคละแล้วนับทีละส่วน นะครับนับส่วนที่เป็นจำนวนเต็มว่าตกขวาหรือซ้ายนับเศษที่ให้ว่าล้นไปไหนถอยไปไหน แล้วก็จะเห็นเองว่าอยู่ควอดแรนต์ไหน ใช้หลักการประมาณนี้จะทำเลขเป็นร้อยเป็นพันก็ได้นะครับ เข้าใจไหมใช้หลักการประมาณนี้ โอเคนะถ้าใคร คิดว่าเข้าใจแล้วลองทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดครูก๊อบให้มา5ข้อ นี่นะ1 2 3 4 5ก็ลองหยุดหน้าจอหยุดวิดีโอแล้วลองทำดูสักนิดหนึ่งทดกระดาษก็ได้จะโหลดชีตไปก็ได้หรือขี้เกียจโหลดไม่เป็นไรโจทย์แค่นี้ทดใส่กระดาษเอา นะครับแล้วเฉลยมันอยู่ข้างล่าง <laughs> เฉลยมันอยู่ข้างล่างอยากรู้เฉลยเดี๋ยวเปิดให้ดูแต่ให้หยุดวิดีโอทำก่อนนะโอเคนะ อ่ะ เฉลยนะครับพร้อมยังเฉลยอยู่ด้านล่างครับข้อ1 2 3 4 5ทำซะก่อนแล้วค่อยมาดูเฉลย นะ โอเคนะให้ดูแว็บเดียวพอ <laughs> ไปละ ก็ ให้ความรู้ประมาณนี้ก่อนนะน้องลองดูประมาณนี้ใครที่อยากเรียนเป็นแบบตรีโกณมิติแบบเต็มคอร์สที่ครูก๊อบทำไว้อะ ก็สอบถามเข้ามาได้ที่ line @orp8971k หรือคลิกเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก่อนก็ได้หรือทักไลน์มาพูดคุยโอเคนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วก็อยากดูหัวข้อสั้นๆแบบนี้ประมาณเรื่องไหนยังไงคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับจะม.4 ม.5 ม.6 ยังไง บางทีเผื่อครูก๊อบจะหาเวลามาทำคลิปให้ครูก๊อบยัง คือเรื่องมันเยอะอะไม่รู้ว่าตรงไหนที่มันนิดตรงไหนที่มันจะแบบ น้องๆกำลังสับสนหรืออะไรอยากให้ช่วยทำตรงไหนก็บอกกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรมาจะได้รู้แล้วก็วันไหนจะมีไลฟ์มีอะไรเนี่ยลองติดตามช่องครูก๊อบนะบางทีครูก๊อบไม่ได้บอกล่วงหน้ากดติดตามแจ้งเตือนไว้นะครับขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ